สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนสายๆนะคะ สายวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอ่ะมาพบกับแนวทาง แนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ อ่า หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ อ่า ตัวเด่นแอดให้วันนี้หนึ่ง หนึ่งห้าสอง แปดเก้าหกนะคะ วิ่งรูดห้ากับหนึ่ง จับวินในตารางก็จะมีหนึ่งสองสองหนึ่ง แปดแปด แปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปด อ่า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าหกหกห้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองสามสามสองนะคะ เบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองสองเนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมีหนึ่งสองสองหนึ่ง แปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะทุกคน หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับวินในตารางสามตัวดูนะคะ เข้าบ่อยนะสามตัว แต่ที่เน้นๆนะคะ แอดเน้นวิ่งรูด หนึ่ง หนึ่งกับห้านะคะ โอ้เสียงรถ หนึ่งกับห้านะคะ ทุกคน ลองดูเด้อ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า